Mari-P Channel
มาทวงสัญญารักตอนที่สิบ ด้านมา อู้ ทำไมมันแข็งรอแล้ว ฉันทักเพราะอะไรที่มันอยู่ในกางเกงมันแข็งเลยขอบชั้นในออกมาเลย แล้วคนอะไรมาปลดเข็มขัดรูดซิปโชว์ของตัวเองให้คนอื่นดู แต่มันกำลังปึงปังเพราะฉันเลยนะ และแล้วในเวลาต่อมา หลังจากอาบน้ำเสร็จถึงได้รู้ว่าพี่ไรซื้อเสื้อผ้ามาให้ฉันด้วย ไม่เว้นแม้แต่ชุดชั้นใน โห ซื้อไซส์มาเป๊ะมากเลย เสื้อผ้าก็พอดี โอ้ยน่ารักจังเลย หลังจากแต่งตัวเสร็จเขาก็พาออกไปข้างนอก เพื่อหาอะไรกิน หลังจากกินข้าวเสร็จก็ยังพามาเดินเล่น แถมพามาเดินเล่นที่สวนสาธารณะ ที่ตอนนี้มีของขายเยอะแยะไปหมดเลย อ้าพี่ไรคะ กินติม กินติมกันนะ เป็นเด็กหรือไง ถึงจะพูดแบบนั้นพี่ไรก็ยังพาฉันไปซื้อ <laughs> น่ารักจัง ฉันเลยสั่งไอติมรสวานิลามาสองอัน ให้ฉันและพี่ไรด้วย จริงๆแล้วพี่ไรก็ดูไม่ใช่คนเลวร้ายสักหน่อย แถมยังน่ารักขนาดนี้ เขาอาจจะชอบฉันขึ้นมานิดนึงก็ได้ ถ้าหนึ่งอาทิตย์ เราทำตัวดีๆ อาจจะมีอาทิตย์ที่สอง อาทิตย์ที่สาม และตลอดไป ฉันส่งไอศกรีมให้พี่ไร แล้วฉันก็กินของฉันเอง หนูกินเลอะไปยันจมูกแล้ว มือใหญ่เอื้อมมาเช็ดคราบไอติมออกให้ฉัน จนฉันละสายตาจากการกระทำของเขาไม่ได้เลย คนอะไรน่ารักจังเลย ฉันเลยแกล้งเอาไอศกรีม จิ้มที่ปากเพราะอยากให้เขาเช็ดให้อีก เช็ดให้หน่อยสิคะ ฉันส่งยิ้มหวานให้พี่ไร ที่หลีตามองฉันอย่างไม่สบอารมณ์ที่ฉันแกล้งทำเลอะ อะไรอะไม่เห็นต้องทำหน้าดุเลย ฉันเลียเองก็ได้ ทำหน้าจ๋อยแบบนี้ไม่สมเป็นเธอเลย ลิ้นอุ่นๆของพี่ไรปาดเข้าที่ริมฝีปาก ที่เลอะไอศกรีมต่อหน้าสาธารณชนมากมาย เล่นเอาซะฉันเหวอไปเลย ตึกตัก ตึกตัก โอ้ยหัวใจเจ้าขา อย่าระเบิดตอนนี้ หนูใจไม่ดีเลย ใจดีๆของหนูให้พี่ไปหมดแล้วนี่นา <laughs> เราเดินกันไปบนถนนที่ตอนนี้มีคนมองมาที่เรา แล้วเดินผ่านเราอยู่หลายครั้งแล้ว เรากำลังถูกตามหรือเปล่านะ ฉันมองซ้าย มองขวา ก็เจอคนเดิมๆ ที่ตามเรามาตั้งแต่ร้านไอศกรีมแล้ว พี่ไรคะ ฉันรู้สึก รู้สึกตัวแล้วเหรอ ตามมาได้สักพักแล้ว พี่ไรยิ้มให้ฉัน แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ควรยิ้ม แปลว่าอะไร แปลว่าให้ฉันทำตัวปกติสินะ ฉันได้แต่ยิ้มรับและพยักหน้าเป็นอันเข้าใจ พวกไหนคะ ยังไม่รู้เลย ไปคาสิโนของพี่ก่อน เราจะวิ่งรวดเดียวไปให้ถึงรถเลยนะ โอเคนะคะ พี่ไรยิ้มให้ฉันอีกแล้ว โอ้ยยิ้มละลายเลยแฮะ หนูจะปกป้องพี่ไรเอง เอ้ยให้มันน้อยๆหน่อย ขาสั้นแบบนี้จะไปทำอะไรใครเขาได้ คำนี้พี่จะต้องเป็นคนพูดนะ พี่ไรจูงมือฉันวิ่งไปที่รถ แต่เหมือนพอเราวิ่งพวกนั้นก็วิ่งด้วย พอเราถึงรถ เราก็โดนจู่โจมทันที พวกมันเลือกที่จะจัดการกับฉัน ฉันเลยต้องใช้เท้าเตะเสยคนที่พยายามจะกระชากแขนฉัน สุดแรง น้อยๆหน่อย ฉันก็เป็นมวยนะยะ อย่าคิดว่าฉันจะเล่นงานง่ายๆสิ คนพวกนี้พวกไหน มาเล่นงานเราทำไม ทำไมถึงพยายามเข้าทางฉัน หรือเป้าหมายจริงๆแล้วคือฉันไม่ใช่พี่ไร ส่งผู้หญิงมาแล้วแกก็ไปซะ ไม่งั้นได้เจ็บตัวแน่ เอ้ยตลกหรือไง ผู้หญิงก็ของฉัน เสือกมาของง่ายๆไม่รู้ซะแล้วว่ากูเป็นใคร หนูมาบอกพี่ไรทีว่าหนูยังไม่อยากกลับ ถ้าหนูยอมอ้อนดีๆ พี่ไรจะเก็บพวกนี้ให้หนูหมดเลย อ๋อหนูยังไม่อยากกลับค่ะ จะขออยู่กับพี่ไรจนครบหนึ่งอาทิตย์ที่เราคบกัน แล้วหนูจะกลับบ้านเอง <laughs> น่ารักมาก พี่ไรหอมที่แก้มของฉันก่อนจะเดินเข้าไปอัดผู้ชายสี่คนที่เข้ามาเพื่อเอาตัวฉันไป ที่จริงเราแค่ขึ้นรถก็พอแล้ว ไปมีเรื่องกับเขาทำไม พี่ไรอัดพวกลูกน้องจนลงไปนอนกอง แล้วเดินกลับไปหาคนที่เป็นหัวหน้า ที่ดูท่าทางจะตกใจไม่น้อย ที่พี่ไรจัดการลูกน้องของตัวเองได้หมดเลย ในเวลาอันน้อยนิดนิดเดียว ไปบอกพ่อเธอด้วย ตอนแรกฉันจะไปส่งให้วันนี้ แต่มาทำแบบนี้หนึ่งอาทิตย์ค่อยมาเอาตัวลูกสาวคืนก็แล้วกัน เมื่อสิ้นเสียงของพี่ไรฉันก็ประติดประต่อเรื่องราววุ่นวายนี้จนเข้าใจ ในระหว่างที่พี่ไรกำลังเจรจากับหัวหน้าของพวกมันอยู่ ลูกน้องที่นอนอยู่ก็ลุกขึ้นมา คว้าไม้เพื่อจะตีพี่ไร ฉันเลยตัดสินใจเอาตัวเข้าไปบัง ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก ความเจ็บแป๊บที่แขน ที่ฉันยกขึ้นมากันจุดสำคัญเอาไว้ โอ้โอยมันเจ็บแล้วเกือบจะยกไม่ขึ้น โอ้ย ยีโง่ ไม้แค่นี้ตีฉันไม่โดนหรอกนะ เอาตัวเองเข้ามาเจ็บทำไมเนี่ย พี่ไรกระชากไม้จากมือคนที่ตีฉัน แล้วตีเขาคืนแบบไม่เลี้ยงเลย ตีเขาจนลงไปจมกองเลือด โอ้ยโหดชิบหาย นิดเดียวเองหนูบอกแล้วว่าจะปกป้องพี่ไร เจ็บแต่ก็ต้องฝืนยิ้มเอาไว้ เพื่อบอกว่าฉันไม่เป็นอะไร แต่จริงๆแล้วข้างในมันเจ็บมากเลยนะ โอ้ย เธอมันเป็นคนยังไง ฉันปกป้องตัวเองได้ วันหลังห้ามทำแบบนี้อีก เขาจับแขนที่เป็นรอยแดงของฉัน ขึ้นมาจนฉันต้องร้องโอ๊ยเสียงดัง เพราะความเจ็บปวด แค่นั้นแหละ ฉันก็ถูกอุ้มเข้าไปในรถเลย เอ้ย ไม่ต้องอุ้มก็ได้ ฉันเจ็บแขน ขาฉันไม่ได้เจ็บสักหน่อย แต่ก็ เอ้ย ห่วงใช่ไหมะ นี่เบอร์ของฉัน พ่อจะคุยอะไรให้โทรมาหาฉันโดยตรง พี่ไรหยิบปากกาในรถแล้วเขียนเบอร์ให้แล้วขยำโยนให้ไอ้คนพวกนั้น อีกด้าน พวกแกทำงานยังไงให้ลูกสะใภ้กูเจ็บ โทราเอ่ยอย่างโมโหเมื่อคนที่จ้างมาทำงานพลาด เออท่านไรฝากกระดาษนี้มาให้นะครับ ผู้ชายคนนั้นส่งกระดาษที่ไรโยนใส่พวกเขาให้โทราผู้เป็นพ่อได้ดู ทันทีที่โทราได้เปิดอ่านใจความในจดหมาย ก็เกิดอาการหัวร้อนพุ่งสูงปี๊ด ถ้าดียังยุ่งอีกผมจะฟันแล้วทิ้ง ไอ้ลูกเวรกูช่วยไงกูช่วย ยังเสือกจะมาฟันลูกสะใภ้กูแล้วทิ้ง กูตัดจูมันทิ้งเลยดีไหมเนี่ย โทราขยำกระดาษทิ้งอย่างหัวเสีย <laughs> ไอ้ไรมันไม่ใช่หมูให้ดีเคี้ยวหรอกนะ มันต่อต้านแน่ๆแต่อยู่ที่ว่าต่อต้านแบบไหน ได้ตอบคนเป็นพ่อที่ตอนนี้โทสะสุมหัวจนอยู่เฉยๆไม่ได้ มันก็กระหนุงกระหนิงกับหนูมาดี มึงไม่เห็น มีจูบกันด้วย แถมมันยังปกป้องหนูมาอย่างดี ฮะ งี่เง่าจังเลยดีเนี่ย ผมสัมผัสไม่ได้ถึงความรักจากความรู้สึกของมันเลย จนเมื่อไม่นานมานี้ ผมเพิ่งสัมผัสได้ถึงความรู้สึกโกรธจนร้อนใจ และห่วงจนผมต้องหน่วงๆที่ใจเมื่อกี้เลย อะไรที่มันผิดแผนของดี ผมว่ามันดีเสมอนะ โปรดติดตามตอนต่อไป อะไรที่ผิดแผนของ daddy มันช่างดีเสมอ เรื่องนี้ก็เช่นกัน ตอนนี้พี่ไรก็คงจะรู้สึกอะไรบ้างแล้ว เอ๊ะ หรือยังนะ แต่ที่รู้ๆน้องน่ารัก ตอนนี้อาจจะสั้นไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าแอดตัด Nc ออกค่ะ เรื่องนี้ Nc ค่อนข้างถี่ค่ะ เพราะพี่ไรนั้นกินจุกินถี่ แล้วก็กินยาวมาก ตัดออกไปเยอะมากๆเลย ถ้าใครไม่อยากให้เสียอรรถรส ยังไงไปอ่านในทันวลัยได้นะคะ สุดท้ายนี้ละถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ